การท่องเที่ยวเป็นแหล่งสร้างรายได้ในเชิงเศรษฐกิจก่อให้เกิดการพัฒนาชุมชน อีสานใต้มีความหลากหลายทางด้านศาสนาและวัฒนธรรม มีโบราณสถานและโบราณวัตถุที่เชื่อมโยงกับอารยธรรมขอมและประชาคมอาเซียน จึงเป็นที่มาของการวิจัยเรื่องการท่องเที่ยวทางศาสนาและวัฒนธรรมของอีสานใต้ ประวัติศาสตร์ เส้นทางและการเสริมสร้างเครือข่ายในประชาคมอาเซียน ของคณาจารย์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตสุรินทร์ การส่งเสริมการท่องเที่ยวทางด้านศาสนาและวัฒนธรรม เป็นกิจกรรมที่ช่วยสร้างเศรษฐกิจและสังคมให้กับประเทศโดยรวม อีสานใต้เป็นกลุ่มที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน มีชาติพันธุ์ที่หลากหลาย ประกอบด้วยเขมร กุย ลาว และไทยโคราช มีแม่น้ำมูลไหลผ่าน มีอาณาเขตที่ติดกับเทือกเขานำดงแหลกและประเทศกัมพูชา มีแหล่งท่องเที่ยวทางด้านศาสนาและวัฒนธรรมที่หลากหลาย เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวเชื่อมโยงประเทศไทยและประเทศกลุ่มอาเซียน การวิจัยเรื่องนี้มีวัตถุประสงค์ ห้า ประการ หนึ่ง เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์และเส้นทางการท่องเที่ยวทางศาสนาและวัฒนธรรมในอีสานใต้ สอง เพื่อพัฒนาศักยภาพชุมชนและผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวทางศาสนาและวัฒนธรรมในอีสานใต้ สาม เพื่อพัฒนาศักยภาพในการสื่อสารภาษาอังกฤษของผู้ประกอบการทางการท่องเที่ยวศาสนาและวัฒนธรรมในอีสานใต้ สี่ เพื่อเสริมสร้างเครือข่ายการท่องเที่ยวทางศาสนาและวัฒนธรรมของอีสานใต้กับประชาคมอาเซียน และ ห้า เพื่อนำเสนอผลการวิเคราะห์ปัญหาผลกระทบและยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวทางศาสนาและวัฒนธรรมของอีสานใต้กับความร่วมมือทางเศรษฐกิจในประชาคมอาเซียน วิธีดำเนินการวิจัยเก็บข้อมูลจากการศึกษาเอกสาร การสังเกต สอบถาม สัมภาษณ์ และสนทนากลุ่มย่อย ผลการวิจัยมีข้อค้นพบดังนี้ หนึ่ง ประวัติศาสตร์และเส้นทางการท่องเที่ยวอีสานใต้ มีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า สามพัน ปี มีกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าในอีสานใต้ สี่ กลุ่มใหญ่ กล่าวคือ กลุ่มชาติพันธุ์เขมร กุย ลาว และไทยโคราช มีเส้นทางการท่องเที่ยวทางศาสนาและวัฒนธรรมตามแนวเส้นทางเทือกเขาพนมดงรัก เชื่อมโยงกับองค์ประกอบของศาสนาเช่น ศาสดาหรือรูปเคารพ ศาสนธรรม ศาสนาบุคคล ศาสนสถาน และศาสนพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ สอง การพัฒนาศักยภาพชุมชนและผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวทางศาสนาและวัฒนธรรมในอีสานใต้พบว่ามีแนวทางพัฒนา หก แนวทาง คือ หนึ่ง ด้านการเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยว สอง ด้านสิ่งอำนวยความสะดวก สาม ด้านความปลอดภัย สี่ ด้านความสามารถในการรองรับของพื้นที่ ห้า ด้านทรัพยากรท่องเที่ยว และ หก ด้านการมีส่วนร่วมของชุมชน สาม การพัฒนาศักยภาพในการสื่อสารภาษาอังกฤษของผู้ประกอบการการท่องเที่ยวทางศาสนาและวัฒนธรรมในอีสานใต้ พบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังการฝึกอบรมด้วยชุดฝึกกิจกรรมภาษาอังกฤษ มีผลการพัฒนาสูงกว่าก่อนเข้ารับการอบรม สี่ การเสริมสร้างเครือข่ายการท่องเที่ยวทางศาสนาและวัฒนธรรมของอีสานใต้กับประชาคมอาเซียน พบว่ามีเครือข่ายการท่องเที่ยวสามระดับ กล่าวคือเครือข่ายระดับชุมชน ระดับเขตพื้นที่ และระดับชาติ ที่เชื่อมโยงกันทั้งภายในประเทศและประชาคมอาเซียน ห้า สภาพปัญหาผลกระทบและยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวทางศาสนาและวัฒนธรรมของอีสานใต้ กับความร่วมมือทางเศรษฐกิจในประชาคมอาเซียน พบว่ามีสภาพปัญหาโดยรวมเกี่ยวกับการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยว ทำให้มีผลกระทบต่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจในประชาคมอาเซียน ส่วนด้านยุทธศาสตร์การท่องเที่ยว พบว่ามีจำนวน เก้า ยุทธศาสตร์ สิบ เป้าหมาย และ สามสิบหก มาตรการ สรุปได้ว่าอีสานใต้มีแหล่งท่องเที่ยวทางศาสนาและวัฒนธรรมที่มีคุณค่า ควรค่าแก่การอนุรักษ์ เรียนรู้และเผยแพร่ให้เกิดมูลค่าทางการท่องเที่ยว ทั้งในระดับชุมชน ระดับจังหวัด และระดับประเทศ ดังนั้นส่วนงานที่เกี่ยวข้องควรพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวทางศาสนาและวัฒนธรรมของอีสานใต้ ในด้านแผนบริหารจัดการ ด้านปัจจัยพื้นฐาน ด้านภาษาอังกฤษ และด้านการเสริมสร้างเครือข่ายการท่องเที่ยว ให้เชื่อมโยงกันทั้งในประเทศและประชาคมอาเซียน